สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ ตอนนี้ชิ้นที่3กำลังจะมานะคะ ส่วนที่3เนาะโอ้ยขอบอกผิดพี่น้องขออภัยเลยค่ะเนาะส่วนที่3ขององค์ปู่กำลังจะเคลื่อนย้ายมาเนาะ นี่ค่ะเป็นส่วนที่3นะคะ กำลังจะเคลื่อนย้ายมานะคะ เนาะ นับจากส่วนหางมานะคะ FC ค่ะ นี่เนาะ นับจากส่วนหางเนาะตอนนี้เป็นส่วนองค์ปู่ส่วนที่3นะคะเนาะ นับจากส่วนที่3มาส่วนหางมาเนาะตัวนี้ จะเป็นส่วนที่3นะคะ นี่เนาะกำลังจะมาค่ะ นี่ค่ะ มาแล้ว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  นี่นะคะ นี่นะคะ ส่วนที่3ขององค์ปู่กำลังจะเคลื่อนย้ายมาเนาะนับจากหางนะคะ <coughs> ทีนี้ก็จะเหลืออีก2ส่วนนะคะ จากหัวแล้วก็ตรงกลางเนาะ ส่วนที่3ขององค์ปู่นะคะเนาะมาเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ค่ะ นี่ส่วนที่3นะคะ FC มาแล้ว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 นะคะ สวยงามมากนะคะนี่ส่วนที่3นะคะ นับจาก2แล้วก็3เนาะนับจากหางมานะคะ จากส่วนหางขององค์ปู่มาเนาะ ก็ลุงก็จะห่อผ้านะคะห่อผ้าเหมือนเดิมนะคะเนาะ ส่วนที่3นะคะ ผ้าอยู่เนาะ นี่
ก็ อย่างที่บอก FC นะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรสำคัญ ก็จะไม่มีคนเยอะขนาดนี้เหตุการณ์สำคัญ ซึ่งที่นี่เขาไม่ใช่ไลฟ์สดก็เลย ค่อยๆ ไปทีละคลิปเนาะ
พี่แม่กับพี่ไปทางนู้นใช่ไหม ไม่ เพราะว่าตอนที่ออกไปนี่
เอาไปงี้เอาไปงี้
หนูจะไปรออยู่นู่นเลยเพราะว่าตอนขึ้นภูเขามันจะลำบากตอนรถติดนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
เราไม่รู้ว่าเขาไปทางไหน อ่ะ
ต้องไปทางนี้สิ
ครับผม จะไปทางกาฬสินธุ์หรือว่าไปทาง เต่างอยนะยังไม่รู้เลยนะครับ
เหรอ
เดี๋ยวเราจะต้องกันอีกที่นึง
เหรอ
นะครับตอนนี้นะครับเราก็เก็บภาพบรรยากาศไปก่อนนะ FC
ใช่ นี่เป็นส่วนที่3นะคะกำลังห่อผ้าเนาะนับจากส่วนหลังมานะคะ FC ค่ะ ตอนนี้ลุงกำลังห่อผ้าอยู่เนาะ
ก็นับจากจำนวน รถ FC ตอนนี้ได้3แล้วนะครับก็เหลืออีก2นะครับน่าจะเหลือช่วง เขาเรียกว่าช่วง ลำตัวนะครับช่วงลำตัวแล้วก็ช่วงหัวนะครับเป็นช่วงหัวเป็นส่วนที่สำคัญนะครับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับ มีขนาดความยาว นะครับมากกว่าส่วนอื่นนะครับ เพราะว่าส่วนหัวเนี่ยเหมือนจะแบบว่าชูลำตัวขึ้นนะครับ ก็เลยแบบว่ายาวกว่าส่วนอื่นนะทุกคน เป็นภาพบรรยากาศนะครับ FC นะครับเก็บไว้นะเป็นประวัติศาสตร์นะครับผม
ตอนนี้กำลังห่อส่วนที่3อยู่นะคะ
ครับทางยูทูบเบอร์นะครับ บางส่วนมีการแต่งชุดขาวนะครับ แต่ของแมกกามี่ฟิล์มก็เป็นเสื้อขาว ใส่เสื้อขาวประจำอยู่แล้วเนาะนะครับผม เป็นภาพบรรยากาศนะ FC นะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์นะครับครั้งสุดท้ายนะครับ ที่จะมีคน มาชุมนุมกันเยอะๆนะครับ มาแบบว่า
ถูก
มาถ่ายมาดูเหตุการณ์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ FC นะครับในการขนย้ายนะครับ ในการที่เคลื่อนตัวรถไปแล้วเนี่ยนะครับนะ เขาเรียกไงลำตัวนะครับที่เป็น เกล็ดนะครับ ที่มียางเนี่ยนะครับซับเอาไว้นะครับยางรถนะฮะ จะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าถ้าตกหลุมมาเยอะมันอาจจะมีการสั่นสะเทือนนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขามีกระสอบป่านมียางรถนะครับ FC นะครับ แล้วก็มีที่นอนนะครับอยู่ข้างบนนะครับผม
ผ้าห่มค่ะ
ผ้าห่มนะ
ค่ะ ใช่ผ้าห่มโตโต้
โอเคผ้าห่มตัวนะครับผม
แต่ก็หลุดอยู่เห็นไหม ตรงนั้นหลุดแล้ว ตรงลุงตอนที่ลุงอยู่เนี่ยหลุดแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
หลุดอยู่
อ๋อ
หักอยู่มีเป็นนิดหน่อย
ครับผม
หักอยู่อาจจะไปเสริมเอา หักอยู่ค่ะนิดนิดหน่อยหน่อยๆมีแตกร้าวนิดนิด
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่3นะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาววินเทจสตอรี่ด้วยค่ะ